ทำอะไร
เฮ้ย ปอมปอมมานี่ดิ มานี่
เดี๋ยว
ทำไม
ชื่อคอนเสิร์ตโคตรหล่อขอเก๊กหล่อก่อน
กล้าพูดเหรอเฟรมนะคิดเหรอว่าจะสู้พี่ได้อะ
ไม่เอาหน้า ไม่เอาหน้า
เอ้าทำไม
ผมยังหล่อได้อีกนะเนี่ย
ก็เห็นกันอยู่นะเฟรม
ก็แต่ก่อนนะฮะถ้าเป็นแต่ก่อนนะผมก็ให้พี่แหละแต่ตอนนี้นะครับ
ทำไม
ผมเอาคืน
โอ้ ได้ข่าวว่าดัดฟันมายังไม่ถอนเลยเนี่ย
6 ปีแล้ว
6 ปีแล้ว
นี่คือสองคนจะแข่งกันหล่อ
เอ้า
ครับหล่อ
ก็เรื่องปกติ
ก็
เขาก็พูดถูกสองคนแข่งกันหล่อก็เป็นเรื่องปกติแต่ถ้าจะมาแข่งกับผมผมว่าเป็นไปไม่ได้
ทำไมครับทำไมเป็นไปไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะอะไร
เพราะอะไรครับเพราะอะไรครับ ก็แข่งไม่ได้ไง
ก็แข่ง
มันไม่หล่อไง
ใช่ก็ไม่หล่อไงจะมาแข่งกับเราได้ไง
ผมต้องหล่อที่สุดสิพวกคุณมาแข่งกับผมไม่ได้
เหรอ
โอ้ เถียงกันต่อไป
แล้วแต่
เดี๋ยวนะ
ครับผม
สงสัยมานานแล้วไอ้แล้วแต่นี่คืออะไร
เอาจริงๆไหม พี่ก็ไม่รู้ว่ะ เพราะพี่พูดกันมาตั้งนานแล้วนะเพิ่งจะมากินก็ไม่กี่วันนี่แหละ
โอเค
แล้วแต่ช่วง นะ
ครับ
ต่อไปทำอะไรกันเนี่ยสคริปต์อยู่ไหนวะ
โอ้ย
ไม่มีสคริปต์ไม่มีคอนเสิร์ตไม่มีสคริปต์ครับผม
ต่อไปทำอะไรเนี่ย
ต่อไปนะฮะก็ เป็น ที่
อะไรนะครับต่อไปทำอะไรนะ งั้นจบแล้วครับบ๊ายบาย
เดี๋ยวนะ
ไม่ใช่
ผมได้ยินว่าซิปแตก
อ๋อไม่ซื้อแบบปิด
ใช่
เอามันพูดว่าไง
ไม่
ไม่มีบอกแล้วแต่
แล้วแต่
อยากทำอะไรก็ได้เขาพร้อม
ซิปแตก
แล้วแต่
เขารอมา2 ปีแล้ว
ครับ นะฮะแต่ว่า ผมอยากโชว์หล่อก่อนนะ ยังไม่จบอ่ะ
คือยังมั่นใจว่าหล่ออยู่
ยังไม่จบ
ยังมั่นใจว่าแบบยังไม่สุดไง
ยังไม่สุดใช่ไหม
ยังไม่สุดไง
คือน้องเฟรมจะโชว์หล่อ
ครับ
งั้นพี่ขอโชว์ด้วย
ครับ
พี่ให้น้องโชว์ก่อนโอเค
ได้เลยครับ
ไอ้นี่ไม่ต้องโชว์ไม่หล่อ
ไม่เป็นไรวันนี้เรา safety ดีนะ เอาเป็นว่าน้องเฟรมใช่ไหม
จะโชว์ก่อน
จะโชว์หล่อก่อนเหรอ
ครับผม
แฟนๆน้องเฟรมอยู่ไหนครับ แฟนๆโคตรหล่อนะ เวทีนี้นะเฟรม
ขอบคุณครับ
เอ้าเอาเลยเหรอ
ขอบคุณพี่ๆทั้งสองคนที่มาร่วม
เฮ้ยมันไล่เราไว้ไล่เราไปก่อนนะ
จะไปทำอะไรก็ตามใจ